มีอ้ายเล่นน้ำไหม ทำไมพี่ซันไม่ไปเรียนวันนี้ อ้าวยังเหรอ อ๋อ ยังไม่เข้าโรงเรียนนึกว่าเข้าแล้วแต่ว่าลอยน้ำเก่งเก่งพี่น้องนี่ นมปุดนมปุดเลยนี่มุดปุดขึ้นนั่นน่ะเพิ่นสอนท่านน้อยๆพุ่นพะนะ เอ้ยรถเป็นอะไร โอ้รถล้มโอ้น้ำมันหมดเหรอ อึดอึดอ้าวไปแล้วอ้าวจอมยุทธมาแล้ว อืดเอ้ยรถน้องเพชร อุ้ยเก่งเก่งเก่ง โอ้นี่รถหนูละลูกนี่ยายทำให้นะ โอ้ยพังเลย ขึ้นได้แล้วเด้ โอ้ยหนูนะลูกหนูมารับพี่ซันหน่อยลูกยกพี่ซันขึ้นหน่อย มาเป่าพี่ซันหน่อยมาเป่าให้พี่ซันหน่อยลูก เป่าให้พี่ซันเร็วๆโอ้เจ็บไหมเจ็บไหมไหนยายดูก่อน โอ
ไม่เป็นไรนี่ไง
้ยไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเป่าให้พี่หน่อยหรือมาเป่าหน่อย มาพี่พลอยพี่พลอยพี่ร้องไห้มาเป่าให้หน่อยลูกมา
โอเคโอเคป้าโอเอา
มาเป่าหน่อยมา
อ๋อ โอเคโอเค
แม่กลับบ้านติไปไหน
ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยมา
น้องโอเอาเห็นไหมน้อง้
โอ อย่าร้อง
โอเคป้าโอ
มาเป่าให้พี่หน่อย
โอเคโอเค
โอ้พี่พลอยเศร้าเลยพี่พลอยอ่ะ โอ้อยากกลับบ้าน โอ้ยตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้หนู โอ้หนูอยู่ตรงนี้ ไห้ไอ้ไห้เลย เจ็บโอ้ยไอ้เจ็บ
ให้ด้วยเห็นไหม
นั่นนั่นนั่นน้องตีให้แล้วนั่นตีหนูให้แล้วนั่น เอ้ยหนูตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่มัน ทำขาหนูเจ็บเลยเอาเป่าให้พี่หน่อยลูกเป่าให้พี่หน่อยเป่าให้หน่อย
เห็นไหมน้อง
เป่าเป่าโอ้ยเป่าโอ้เพียงโอ้ยโอ้เป่าเป่าโอ้ยเอาพี่พลอยเอาให้พี่พลอยเป่าให้หน่อย โอ้ยอยากกลับบ้านอย่างเดียว
ได้ครับ
เอา โอเค โอ้ย โอ้ยอยากกลับบ้าน
บ๊ายบายน้อง
เอาบ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบาย เอารถคืนให้เอารถคืนให้พี่ด้วยเอารถคืนให้พี่ อ๋อ โอ้เป่าเป่าโอ้เขาอยากเป่าขา เอาเป่าลูกเป่าโอ้หาย โอ้เออคนนี้ก็ไปหน่อยให้พี่พลอยหน่อยพี่พลอยเป่าให้ พี่พลอยเป่าให้พี่พลอยเป่าให้หน่อยลูก เอาเป่ามือเป่ามือ มามามาพี่พลอยเอามือตรงนี้มามือตรงนี้ให้พี่พลอยเป่าน้องพลอยเป่าให้หน่อยโอ้ยหาย
อู้หายแล้ว
นั่นหาย เออไอ้ไหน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 น้องเพชรยังไม่เป่าเหรอเอามือมามือมา
ไม่เอาให้น้องเพชรเป่าให้
มือมา เอาเป่าให้หน่อยเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าหน่อยลูก
เป่า
เป่า เอ้ยหายเอา
หายแล้ว
รถให้พี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
เอาเล่นเลยก็ได้
เอาพี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
ให้น้องก็ได้เอาให้น้องเลย เอาแบ่งน้องด้วยสิ
เอออย่าพึ่งนะอย่าเราดูเขาจะคืนไหม เออเป่า โอ้ยเป่า โอ้ยหอมโอ้ย หอมเราเขินเขา หอมเราเขินโอ้ไหนไหนน้องเพชรหอมสิน้องเพชรหอมพี่ก่อน
เอา
น้องเพชรหอมพี่ก่อนเอาหอมด้วยหอมด้วย
ให้น้องหอมด้วย
โอ้ยเขินไอ้ก็เขิน
โอเคได้
เออ เฮ้ยเป็นไดสองสาวหอยให้กำลังใจไอ้าย เห็นไอ้ายให้ เดี๋ยวน้องไปคืนให้นะ